สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคของเยื่อเมือกช่องปาก หรือ Mucocutaneous diseases ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเกี่ยวกับโรค Pemphigus vulgaris นะคะ สำหรับลักษณะทางคลินิกนะคะ จากรูปจะเห็นว่าผิวหนังบริเวณด้านหลังของผู้ป่วย พบแผลตกสะเก็ดร่วมกับตุ่มน้ำจำนวนมาก จากรูปนี้นะคะ จะพบเป็น vesicle มีของเหลวใสบรรจุอยู่ภายใน ทางด้านขวาล่างของภาพ พบ vesicle ที่แตกแล้วกลายเป็น ulcer ในภาพนี้นะคะ จะแสดง vesicle ที่แตกแล้วกลายเป็น ulcer ต่อมาจะมีสะเก็ดมาปกคลุม ในรูปภาพพบ ulcer บริเวณด้านบน เริ่มมีสะเก็ดมาปกคลุม ขณะที่ตรงกลางยังไม่มีสะเก็ดมาปกคลุมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังพบรอยโรคในช่องปากที่ Free Gingiva และ Attached Gingiva บริเวณด้าน labial ของทั้ง Upper และ Lower Arch พบลักษณะของ moderate erythema ค่ะ ภาพนี้นะคะ ที่ Upper Labial Mucosa พบแผลที่กำลังจะหายขนาดใหญ่ และบริเวณรอบๆแผลพบ moderate erythema ค่ะ ส่วนในภาพนี้นะคะ บริเวณ left buccal mucosa แสดงลักษณะของ erosion ต่อไปจะเป็นลักษณะทางจุลพยาธิวิทยา เราจะมาเริ่มกันที่กำลังขยาย 4 เท่านะคะ จากภาพจะประกอบไปด้วย ด้านบนเป็นชั้น epithelium หรือเนื้อเยื่อบุผิว ด้านใต้เป็นชั้น connective tissue หรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน จากภาพจะพบมีการแยกของชั้น epithelium ออกจากชั้น connective tissue มาต่อกันที่กำลังขยาย 10 เท่านะคะ จะพบการแยกชั้นของ epithelium ออกจากกัน เรียกว่า acantholysis โดยการแยกเกิดขึ้นภายในชั้น epithelium เรียกว่า intraepithelial separation ค่ะ ที่กำลังขยาย 20 เท่านะคะ จากภาพพบการแยกของชั้น epithelium ออกจาก connective tissue โดยการแยกเกิดขึ้นภายในชั้น epithelium เรียกว่า intraepithelial separation ค่ะ ต่อไปที่กำลังขยาย 40 เท่านะคะ พบเฉพาะเซลล์ในชั้น basal ที่ยังยึดอยู่กับ connective tissue ด้านใต้ ลักษณะนี้เรียกว่า row of tombstone ค่ะ และจากภาพนะคะ ที่บริเวณรอยแยกภายในชั้น epithelium พบเซลล์ epithelium ที่หลุดออกมา มีรูปร่างกลม นิวเคลียสติดสีเข้ม เรียกว่า Tzanck cell ค่ะ ต่อไปจะเป็นลักษณะทาง immunofluorescence โดยเราจะใช้เทคนิค Direct Immunofluorescence ค่ะ โดยเทคนิคนี้นะคะ จะใช้เพื่อยืนยันการวินิจฉัย ช่วยในการวินิจฉัย โดยเฉพาะรอยโรคในกลุ่ม Immune Mediated Disorder สำหรับโรค Pemphigus vulgaris นะคะ จะให้ผลบวกต่อแอนติบอดีส่วนใหญ่ คือ IgG และ Complement Component หรือว่า C3 ค่ะ โดยจะติดตรงตำแหน่งช่องว่างระหว่างเซลล์ของ epithelium มีลักษณะคล้ายแห หรือ fishnet-like pattern สื่อให้ความรู้นี้เป็นหนึ่งในห้าสื่อในชุดสื่อให้ความรู้โรคของเยื่อเมือกช่องปาก ของภาควิชาพยาธิวิทยาช่องปากและแม็กซิลโลเฟเชียล คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ